สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ เราไปติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับสิบคลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันครับ สำหรับเรื่องราวของป้าถอนความคืบหน้ายอดผู้ติดตามยอดวิว ยอดไลค์จะเป็นอย่างไร ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก มีความสุขมากค่ะ ยอดวิว สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยหกสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา แม่ยายบูมน้อยจ้า ยอดวิว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา ไปไหนกันมา ยอดวิว หกพันห้าร้อยสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีๆ ยอดวิว สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา มาขายผ้าถุงกันต่อค่ะ ยอดวิว ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยสิบเก้า ไลค์ คลิปต่อมา เชิญกินข้าวเที่ยงเด้อ ยอดวิว สามพันสามร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยหกสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา เก็บผักหวานกันค่ะ ยอดวิว สองพันสามสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยยี่สิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา ไปอีกวันจ้า ยอดวิว สามร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ หกสิบสาม ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ้า ยอดวิว สี่พันแปดร้อยหกสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยเก้าสิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา ไปช่วยงานบุญจ้า ยอดวิว สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ สำหรับช่องป้าถอนบ้านกกอก จำนวนผู้ติดตาม สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สามพันเจ็ดสิบห้า ครั้ง จำนวนคลิปทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสอง คลิป กลับจากการติดตาม ยอดวิวของป้าถอนล่าสุด สรุปภาพรวม จำนวนผู้ติดตาม สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คน ทำให้รายได้ค่าการโปรโมทของ YouTube เป็นรายได้ต่อเดือน ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ เจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตามของป้าถอน มีจำนวน สองหมื่นแปดพันสามร้อย คน เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามป้าถอน จะสังเกตได้ว่า ในวันนี้ วันที่ ห้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตามของป้าถอนเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นแปดพันแปดร้อย คน ในระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น ประมาณ ห้าร้อย คน สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามและให้กำลังใจป้าถอน ก็คงจะสบายใจนะครับ ดูจากข้อมูลสถิติแล้ว ยอดวิวยอดไลค์ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในส่วนของการประเมินรายได้นั้น เป็นค่าการประเมินที่ใช้ในการอ้างอิงของ YouTube ส่วนรายได้จริงๆ ต้องสอบถามป้าถอนบ้านกกอกกันเอาเองนะครับ เนื่องจากว่าปัจจัยหลายๆอย่างที่จะทำให้รายได้เพิ่มหรือลดขึ้นอยู่กับโฆษณา หากเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี และผู้เข้าชม เข้าชมคลิปและชมโฆษณาจนจบ รายได้ก็จะสูงขึ้น หากกดข้ามรายได้ก็จะลดลง สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ